สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตเรื่องราวในแวดวงของปีศาจแดงประจำวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ ข่าวแรกวันนี้ถือเป็นข่าวดีของแฟนผีเลย เพราะว่าสื่อระดับสูงไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิด ออนสตรีนรายงานตรงกันนะคะว่าปีศาจแดงคว้าตัวกองหน้าจากโบโลญญาอย่างโยชัว เซิร์กซีมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา 5 ปียาวไปจนถึงปี 2029 พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีนะคะ ซึ่งทางแมนยูจะไม่ได้ใช้เงื่อนไขฉีกสัญญา แต่ว่ามีการจ่ายค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร แล้วก็อาจจะเพิ่มมากกว่านี้อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีการแบ่งจ่าย 3 งวดด้วยกัน นี่ถือเป็นดีลแรกในยุคการทำงานของเซอร์จิม แรดคลิฟแล้วก็ทีมบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่เข้ามาทำงานในฤดูกาลนี้ เดวิดออนสตรีนรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าโยชัว เซิร์กซีจะบินมาตรวจร่างกายวันพรุ่งนี้เลย ก็ถือว่าเป็นการทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะสำหรับทีมงานของเซอร์จิมชุดใหม่บอร์ดชุดใหม่ที่เข้ามาทำงานกันในฤดูกาลนี้ เมื่อก่อนยุคของพี่เอสเนี่ยโอ้โห กว่าจะดีลได้แต่ละตัวนี่ใช้เวลานานมากแล้วก็ดีลได้ทีละ 1 คนด้วยนะคะ กว่าจะมานี่ตลาดแทบจะวายแทบจะปิดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้สำเร็จไป 1 ดีลละก็ต้องไปจับตารอดูมัตไทเดลิกด้วยที่เขาบอกใกล้แล้วใกล้อีกนะคะ เพราะว่าข้อตกลงส่วนตัวก็มีการตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยนักเตะเองอยากจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงก็น่าจะอยู่ที่ระดับสโมสรเขาเจรจากัน ในส่วนของจาร์ราด บรันเวตนั้นเองแมนยูอาจจะต้องลองพิจารณาดูอีกทีนะคะว่าจะเดินหน้าหรือว่าจะถอยหลังเพราะว่า ข้อเสนอที่ 2 ที่ยื่นไปเนี่ยทางเอเวอร์ตันเขาก็ปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งข้อเสนอที่แมนยูยื่นไปอยู่ที่ 45 ล้านปอนด์บวกกับ 5 ล้านปอนด์ add-on นะคะ เอเวอร์ตันบอกว่าขอปฏิเสธก่อนนี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ มองว่าตัวเลขมันต่ำไป แมนยูก็ต้องรอดูว่าจะเอายังไงกับดีลนี้ยังมีเวลาอยู่สำหรับตลาดช่วงซัมเมอร์ และเมื่อได้ทราบแล้วนะคะว่าดีลแรกของปีศาจแดงเป็นใครหลังจากนั้นค่ะทางสโมสรเองเนี่ยมีการประกาศออกมานะคะว่าสตาฟโค้ชชุดใหม่ ประกอบไปด้วยรูดฟานนิสเตลรอยแล้วก็เรเน่ฮาเก้นะคะจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเอริค เทนฮากสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2026 นะคะเอริค เทนฮากก็บอกว่ารู้สึกยินดีมาก ๆ เลยที่รูดฟานนิสเตลรอยนั้นจะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ความสดใหม่พลังงานใหม่ ๆ เข้ามาสู่ทีมงานของโค้ชนะคะ ก็เป็นการกลับบ้านเก่าด้วยสำหรับรูดฟานนิสเตลรอยนะคะ Welcome home พูดอย่างนี้แล้วกัน ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของราฟาเอล วารานกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่หมดสัญญาแล้วก็อำลาทีมกันไป ก็มีหลายสโมสรที่สนใจจะดึงเขาไปร่วมทีมนะคะ ล่าสุดที่ใกล้เคียงมากๆตามที่สื่อรายงานเนี่ยก็เป็นทีมโคโมซึ่งเป็นน้องใหม่ในเซเรียอานะคะ ที่เขาบอกว่าตอนนี้ขยับเข้าสู่การใกล้ที่จะคว้าตัวราฟาเอล วารานไปร่วมทัพ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเชส ฟาเบกัสนะคะที่คุมทีมอยู่แล้วก็อยากจะร่วมงานกับราฟาเอล วารานมากๆ ตามรายงานระบุว่า เรื่องของการเซ็นสัญญานั้นนะคะ ก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้าค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่เคลียร์เรื่องรายละเอียดของสัญญานะคะ ซึ่งไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ทีมใดก็ขอให้วารานนั้นทำผลงานได้ดีเล่นฟุตบอลได้อย่างมีความสุขค่ะ นี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ